ไอ้ชุม
ขอรับ
ข้าไล่เองออกจากสำนัก
หลวงพ่อ อะไรนะขอรับหลวงพ่อ
ทุกคนฟัง ลูกศิษย์สำนักข้าต้องไม่เล่นสายดำ แต่ไอ้ชุมมันฝ่าฝืน จากนี้ไป มันไม่ใช่ศิษย์สำนักข้า
หลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าแค่ลองเล่นเฉยๆ
เสนียดติดเองไปแล้วไปให้พ้น
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ
หลีกไป
ไอเสือแล้วหลวงพ่อ
เสนียดติดที่มึงคนเดียว ไม่ใช่ไอ้เสือ
หลวงพ่อ หลวงพ่อไอ้ข้าออกมาก็ได้หลวงพ่อ หลวงพ่อ
ใจเย็นก่อนด้วย
ทำไมต้องกู ทำไมต้องกู ทำไมต้องกูไอ้เสือ มีดก็มีดมึง คาถาก็ของมึง มันเป็นแผนของมึงใช่ไหมไอ้เสือ ไอ้ ไอ้ ไอ้กู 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 นับตั้งแต่วันนี้ มึงกับกู เราเป็นศัตรูกัน ไอ้ชุม
ความจริง ก็น่าเห็นใจไอชุมมันเหมือนกันนะครับท่านพ่อ
ท่านอาจารย์โกษะ ท่านเคร่งครัดในเรื่องกฎระเบียบมานาน สำนักของท่านเนี่ย จะไม่ยุ่งกับไสยศาสตร์เด็ดขาด
แล้วทำไมพี่เสือถึงไม่โดนอะไรล่ะคะ
ก็ไอเสือน่ะมันแค่นั่งดู แต่ไอชุมน่ะมันได้คาถา เสนียดมันก็เลยติดตัวมัน เสนียดน่ะ คือความอัปมงคล ถ้าหากได้ครอบงำใครแล้วเนี่ย มันยากที่จะปัดเป่าออกไป
งั้นหมายความว่า ไอ้ชุมมันจะเอาดีทาง สายขาวไม่ได้แล้วหรือครับ
ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น อาจารย์โกษะท่านคงเห็น ก็เลยไล่ออกจากสำนักไปจะได้ไม่เสียเวลา
แต่เรื่องอย่างนี้ มันคงยากที่ไอ้ชุมจะเข้าใจ มันปักใจเชื่อไปแล้วว่าข้าเป็นคนกลั่นแกล้งมัน มันถึงฟาดฟันข้าทุกครั้งที่เจอหน้ากัน
เออ แล้วเรื่องที่แม่ฤทัย ใช้วิชาให้ไอชุมมันกระเด็นออกไป มันมาจากสำนักไหนครับ ข้าไม่เคยเห็น
ฉันเองก็ไม่รู้หรอกจ้ะคุณพระ รู้แค่ว่าตั้งแต่เกิดมาเวลาโกรธหรือโมโห ก็คิดแค่ว่าอยากให้ใครคนนั้นกระเด็นออกไป แล้วเขาก็กระเด็นออกไปจริงๆฉันไม่ได้ท่องคาถาอะไรหรอกจ้ะ
แล้ว ทำอะไรได้อีก
อืม ไม่ได้แล้วจ้ะ ทำได้แค่นี้แหละ
อืม ถ้าอย่างนั้น น่าจะเป็นของเก่าที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เกิดมาชาตินี้ ก็เลยใช้ได้เลย
เจ้าค่ะ
กี่อุปสรรคที่ขวางกันกี่ความมืดมิดที่ขวางทางต้องล้มต้องพลาดต้องพลั้งจะไม่หันหลังแล้วเลิกลาความดีจะคุ้มครองและคุณธรรมจะคุ้มพาจะเลวจะร้ายแค่ไหนถ้าคิดว่าไว้ก็เข้ามา